มาแล้วครับขบวนตองห้านะฮะก็ กำลังจะผ่านตรงผมถ่ายนี่หกโมงสามสิบสามนาทีนะฮะ ก็มาถึงบัวใหญ่ตั้งแต่ดึกแล้วนะแต่ก็มาจอดรอออก ช่วงตีห้าครึ่งนะฮะ มีห้าห้าเก้าตามหลังมาเลยนะน่ากำลังจะผ่านบ้านหันแล้วนะฮะห้าห้าเก้า <laughs> QSY ห้าสองสองศูนย์นะฮะทำขบวน ตองห้าวันนี้นะครับ ก็พอขอรอก็เปิดหวีดทักทายนะครับ